ชมตัวเองในกระจกอันนี้มันคืออารมณ์ไหน
เออ
คือ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า
เออ
เดินแบบก่อนนอนด้วย
เดินยังไงเดินแบบก่อนนอนเวลาที่คุณทุกคืนคุณต้องทำอะไร
อ่าก่อนนอน
ทุกคืนจะแบบเดินแบบนี้แล้วก็ อาจจะแบบ
คุณทำอย่างนั้นไปทำอะไรครับ แพทริกอายุยี่สิบปีมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
ใช่ครับผม
แล้วก็ทำงานดูแลตัวเองมาตลอด
ใช่ครับ
แต่งานที่คุณทำนี่ก็คือคุณก็เหมือนดูแลลูกค้าแต่ไม่มีการถูกเนื้อต้องตัว
ใช่ครับไม่มีไม่มี ครับผม
ห้ามมีความสัมพันธ์ห้ามคบกับลูกค้านี่เขาเป็นกฎของที่ร้านเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ เป็นเป็นกฎเลยครับถ้าเราเป็นแฟนกับลูกค้ามันจะแบบโดนไล่ออกเลยถ้าเขารู้
โดนไล่ออกเอ
ใช่ครับ
อ
แล้วยังไงคุณทีนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณเล่าว่าเวลาไลน์กับคุณเนี่ยต้องใช้เป็น voice เพราะว่าคุณอ่านไทยยังไม่คล่อง
เออ
ใช่ครับผมอ่านไทยไม่ค่อยได้
อืม
ก็คือแบบถ้าส่งเป็น voice มามันจะแบบเข้าใจกันง่ายกว่า
อืม
แล้วว่าแบบพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษได้ครับแต่ถ้าภาษาไทยจะไม่ค่อยได้เลยครับ
อืม อืม
ครับ
แล้วทำงานไม่มีลูกค้าอยากจีบคุณเป็นแฟนเลยเหรอ
มีมีบ้างครับแต่เราก็
เราคบข้างนอกได้ไหมเราแอบคบอย่างเงี้ย
มันไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีจะดูไม่ดีสำหรับร้านครับ
ก็เนี่ยเราคิดอย่างเงี้ยเราเลยไม่มีแฟน มันได้นะลองจุ่มๆอะไรไปก่อนเงี้ย
แล้วตั้งแต่ที่เมืองนอกตอนอายุสิบเจ็ดถึงยี่สิบก็ไม่เคยมีแฟนเลย
ไม่เคยครับ
อะไรเป็นเหตุผลทำให้คุณ
เออผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเราต้องอยู่กับครอบครัวไว้ก่อนครับเราก็เก็บเงินดูแลครอบครัวก่อนครับ
รอดตัวใช้คำวันนี้รอดตัว อืม
แล้วก็มาหาแฟนที่หลังครับ
อ๋อ อ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือหนุ่มโสดที่เรียกว่าโสดแต่กำเนิดเลย
โหแต่ว่าหนูอ่ะดู วี ที อาร์ เขาแล้วอ่ะแทบไม่มีข้อเสียอะไรเลยแถมเป็นคนอารมณ์ขันด้วยนะ
ชมตัวเองในกระจกอันนี้มันคืออารมณ์ไหน
เออ
คือ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า
เออ
เดินแบบก่อนนอนด้วย
เดินยังไงเดินแบบก่อนนอนเวลาที่คุณทุกคืนคุณต้องทำอะไร
อ่าก่อนนอน
ทุกคืนจะแบบเดินแบบนี้แล้วก็ อาจจะแบบ
คุณทำอย่างนั้นไปทำอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอชมตัวเองในกระจกเข้าใจแต่เดินแบบก่อนนอนผมไม่เข้าใจว่ะ มันส่งมันส่งเสริมความสามารถอะไรครับ
เออ ฝึกฝึกไว้ครับเพราะว่ามันต้องเดินทำงานเยอะครับ
อ๋อบุคลิกภาพ
อ่าสมมติลองสมมติว่าลองเดินแบบนี้นี่เป็นแคทวอล์กสุดนู่นกลับมาหน่อยนะฮะอ่า
เออ
music มา
Add it up, add it up, bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso, add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up, bankroll, bankroll, euro, euro.
มันชอบนะเนี่ยมันชอบนะ
ยิ้มน่ารัก
มันชอบนะมันชอบนะนายลองเก๊กท่าถ่ายแบบนี้มองกล้องไปเก๊กท่าถ่ายแบบนี้ดูนี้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 โอ้ย โอ้โห
น้าเน็กค่ะ
ฮะฮะครับ
คือเมื่อกี้ที่โพสท่าถ่ายแบบอ่ะมันใส่เสื้อคลุมอยู่ มันมองไม่ค่อยไม่
อ๋อ
ไม่เห็นบอดี้
ค่อยเห็นสรีระ
อ๋อไม่เห็นเห็นเห็น โอเคโอเคโอเคอ่ะได้ครับถ้าเกิดคุณ เข้าใจผิดเข้าใจผิด
เออแล้วติดกระดุมเม็ดบนด้วยอย่า
ขี้โคตรแก่โอเคเดินไปนะแล้วก็กลับมาเดินไปแล้วมีการ
อ๋อได้ครับ
อ่ะเสื้อแขนเสื้อ
โชว์ซิกแพคเบาๆ
ต้องโชว์กล้ามด้วยเออโชว์กล้ามโชว์กล้าม
โอเค
อ๋อได้ได้ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
นะ
จะเดินไปถึงจุดนั้นเดี๋ยว
อ๋อเออเดินไปดูนะ
อ่าเดินไปถึงอย่างเงี้ยแล้วเป็นแบบ
แล้วดึงเสื้อขึ้น
เป็นแนว summer แบบ
ได้ครับ
sportswear เดินไปแล้วก็ดึงเสื้อโชว์ซิกแพคเบาๆ
โอเค
โอเค
แล้วจังหวะที่หมุนกลับมาอย่าเพิ่งปิดลงนะค่อยมาปิดลงตรงนี้
โอเค
ได้ครับได้ครับค่อยไปตรงอ๋อ
โอเค
อ่ะ music มา
Add it up, add it up, bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso, add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up, bankroll, bankroll, euro, euro,
ไอ้ ไอ้ โอ้โห โทษนะฮะโทษนะฮะโอ้ยตายอย่างกับระนาดอย่างกับอย่างกับท้องแมงสาบเดี๋ยวนะคุณฮะขอดูนี่นะฮะโอ้โหตาย ไปแล้ว
เฮ้ยอยาก
ไปแล้ว ไปแล้ว
อยากเป็นปลาอยากกินขนมปัง